ก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังเหมือนยังไม่สนิทนะครับผม
นิดนึงเนาะอ่ะอีกนิดนึงเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เย็นนี้นะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะคุยคุยกันลับนิดนึงหลังกอไก่นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันหลังกอไก่
ครับ สวัสดีครับ อ่าผมชื่อบอสนะครับ มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอหล่มสักครับ ก็ในในปัจจุบันนี้ก็เรียนอยู่ที่วสสพิษณุโลกนะครับ รุ่นน้องอาจารย์ถนอมนะครับ แล้วก็รุ่นน้องพี่อ้อมด้วย แล้วก็ที่ได้รู้จักพระอาจารย์ถนอมเนี่ยก็คือมีประสบการณ์ที่ได้ทดลองจัดกระดูกจากลูกเหล่าลูกศิษย์นะครับ ก็เอ่อมีการเปิดใจจริงๆก็มีการได้เรียนท่าต่างๆมาบ้างแล้วอะครับ แต่ก็มีความรู้สึกสงสัยในหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยครับ มาที่นี้ก็ได้คลายใจในในทุกๆท่าแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อทางพี่เลี้ยงก็เป็นคนที่ให้ความรู้ค่อนข้างชัดเจนมากอะครับ แล้วก็พระอาจารย์ก็ได้สั่งสอนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ประทับใจมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะมีคำถามพิเศษนะคะจากเบื้องบนมานะคะ
พิเศษ เบื้องบนนะ
ถามมาว่ามาคอร์สนี้แล้วสัมผัสอะไรได้บ้างนะคะขอช่วยสถานที่ใช่ไหมคะคำสั่งจากเบื้องบนค่ะคุณบอสเป็นยังไงบ้างคะในคอร์สนี้
อ๋อ อ่าเอาเรื่องสถานที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรื่องสถานที่ก่อนอันดับแรก
อ่าในในสถานที่เนี่ยลักษณะของฮวงจุ้ยอะครับมีการถ่ายเทได้อย่างดีเลยแล้วก็ในเรื่องของธาตุต่างๆนะครับมันก็มีการหมุนเวียนมีประตูเข้าประตูออกอย่างชัดเจนครับแล้วก็มีบ่อน้ำที่ดีมากเนี่ยครับส่วนในเรื่องของสิ่งที่ขาดก็เหมือนทุกๆท่านได้ได้ได้ยินมาเนาะมีจริงๆเราอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยครับก็จะต้องมีพระมหากษัตริย์ด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตัวบารมีที่ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีเป็นตามธรรมชาติของของโลกอยู่แล้วนะครับก็ทุกๆคนก็มีกรรมเป็นของของตนนะครับก็เข้าใจในเรื่องของกรรมของตนก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายครับไม่มีอะไรมาก
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่พัฒนานันท์ศรีชังตระกูลค่ะ เรียนที่เดียวกับน้องบอส คือรุ่นที่สองที่วสส เป็นรุ่นน้องพระอาจารย์ รุ่นน้องพี่อ้อม แล้วก็รุ่นเดียวกับหมอรถ แล้วก็ไวๆ ที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ก็คือมาเรียนแพทย์แผนไทยก็เลยอยากจะรู้ศาสตร์ทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ แล้วก็เห็นหมอรถไวๆอะไรเงี้ยออกหน่วยกับพระอาจารย์ก็เลยแบบอยากมีความรู้เพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นที่มีอาการติดขัดอะไรเงี้ยให้หายค่ะประมาณนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออีเกตค่ะ อยู่เชียงใหม่หางดง วันนี้วันที่สามมาเป็นวันแรก เมื่อวานเนี่ยจู่ๆก็อยากจะเรียนนวดจัดกระดูกก็เปิดดู เฟซบุ๊ก อาจารย์ คือติดตามแกมานานมากแล้ว ก็คิดว่าตัวเองก็มีบุญนิดนึงที่ยังพอได้มาเรียนเพื่อจะไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ถ้าเป็นบุญบารมีก็ขอยกให้พระอาจารย์ แล้วก็ทุกๆคนในนี้นะคะ ถ้าทำให้ทุกคนคนไหนไม่พอใจก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการอาจารย์นะคะอ่าแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าชื่อนางสาววารุณีอินพรหมนะคะ อยู่เชียงใหม่นี่เองค่ะ อยู่อำเภอเวียงหอง แต่ว่าไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับอาจารย์เลยค่ะ มารู้เรื่องตอนอ่าเดือนมกราคม พอพอรู้เบอร์จากอ่าจากเพื่อน มีมีคนนึงค่ะ คนรู้จัก คนรู้จักของคนรู้จักของคนรู้จัก เขามาเรียนกับอาจารย์ ชื่อเฮียยงค่ะอาจารย์
ยายงอ๋อ
เฮียยงค่ะอ่าแล้วรู้จักญาติของเขา ทีเนี้ยเขาก็เลยแนะนำว่าไหนๆก็ไหนๆก็เรียนนวดแผนไทยแล้ว เฮ้ยทำไมไม่เรียนจัดกระดูกด้วย ก็เลยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งหนูก็โทรถามอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่า เอ้ยเดือนมีอ่าประมาณต้นมีนา หนูก็เลยตั้งใจไว้ ทั้งๆที่เดือนนั้นเนี่ยหนู หนูบินไปอ่ะ หนูไปภูเก็ตแล้ว อันนี้ก็หนูก็บินกลับมาเชียงใหม่อีกเพื่อจะมาเรียนกับอาจารย์ค่ะ ทั้งๆที่นวดจัดกระดูกอ่ะ เอ่ออาจารย์เยอะมาก อาจารย์เยอะมาก แต่หนูอยากเรียนกับอาจารย์ ซึ่งหนูไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน อ่าสาเหตุทำไมถึงอยากมาเรียนเพิ่มก็คืออ่าแม่แม่ล้มอ่าไม่ไม่ใช่ล้มสิอ่าลุกไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่าเส้นแกน่าจะตึงหรือว่าอะไรไม่รู้ค่ะ กลับบ้านไปแล้วไปนวดให้แก แต่ว่าแป๊บเดียวค่ะ นวดให้แป๊บเดียวแล้วอาการมันอาการมันก็กลับมาอีกค่ะ อาการมันก็กลับมาอีก มันเหมือนมันไม่หาย มันไม่หายขาดนานนะคะ ก็เลย ก็เลยคิดว่า อยากเรียนอย่างอื่นเพิ่มค่ะ คิดว่านะคะว่าตอนนี้มาเรียนพอมีจะพอจะมีความรู้เรื่องนวดไทยบ้างแล้ว แล้วก็อยากเรียนจัดกระดูกเพิ่ม ถ้าพอจะมีทุนทรัพย์ก็อยากเรียนแก้อาการเพิ่มเนี่ยค่ะ เพราะว่าอยากช่วยคน อันดับแรกที่อยากช่วยก็คือหนึ่งก็คือตัวเอง สองก็คือแม่ สามก็คือญาติพี่น้อง นอกนั้นก็จะเป็นคนคนในหมู่บ้านนี้ค่ะ เพราะว่าแม่ไม่แม่เคยไปนวดกับคนอื่นแล้ว แต่ไม่มีมันไม่หาย แล้วมันมีแต่เจ็บ เจ็บแต่ไม่หายอะค่ะ ก็เลยอยากอยากช่วยเขาด้วยอะค่ะ ที่แน่ๆก็ขอขอบ คุณทุกทุกคนเลยนะคะ ทั้งแม่ครัวแล้วก็แม่อุ้ยด้วยค่ะ เพราะว่า การนวดโกยท้องเขาไม่สอนกันง่ายๆค่ะ ซึ่งเป็นศาสตร์ของไทยใหญ่นะคะอาจารย์เนาะซึ่งเป็นศาสตร์ของไทยใหญ่ เขาไม่ปล่อยกันง่ายๆค่ะ ค่าครูแพงมาก ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
สวัสดีค่ะพระอาจารย์ค่ะและเพื่อนๆทุกคนชื่อณัฐชาค่ะ คือปกติคือติดตามเฟซอาจารย์อยู่แล้วค่ะ ติดตามมานานแล้ว แล้วก็พอดีเห็นว่ามีคอร์สหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยจะมาเรียน
อ๋อมานี่เพราะว่ามีแถมเนี่ยนะคะ
ไม่เพราะว่าอยากเรียนรหัสชีวิตด้วย แล้วพอดี เพราะว่า เป็น คือนวดแผนไทยด้วยก็คือจะไป เสริมในงานของตัวเองประมาณนี้
เสริมในงานนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์แก้วประเสริฐทรัพย์สุภาพครับกราบนมัสการ พระอาจารย์มาครั้งนี้มาทบทวนเป็นครั้งที่สองครั้งแรก รุ่นยี่สิบห้าช่วงเดือนธันวาทราบข่าวจากอาจารย์สังสิทธิ์ที่ได้ร่วมงานกันที่กรุงเทพแนะนำก็เลยได้มาเรียน แต่พอไปไม่ค่อยได้ได้ใช้เท่าไหร่ก็ไปต่อยอดในการเรียนรู้ในการช่วยเหลือคนรักษาคนนะครับ แล้วก็ที่ได้มีได้มีโอกาสมาครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนที่มอบโอกาสได้มาเกือบมาไม่ถึงก็ได้มาหลายๆงานที่ได้ไปไปร่วมงานด้วยกันต้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านในครั้งนี้ที่ที่ได้เจอได้ร่วมงานกัน ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณจากใจเลยครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อภาคินน้อยสุวรรณ ชื่อเล่นชื่อแมนครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ถนอมนะฮะ แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านนะฮะที่เมตตา พวกเรานะฮะ ก็คือเดิมที ผม เรียนศาสตร์ตอกเส้นของพระมหาศรีไพรนะฮะ ก็ทราบข่าวจากอาจารย์สังสิทธิ์นะฮะ เมตตามาก็ได้มีโอกาสมา เรียนนวดสุขภาพถนอมนะ ก็ ดีมากๆนะครับ ทั้งบรรยากาศ ทั้งแม่ครัวอาหาร แล้วก็
ทำไมไป ทำไมเขาไปมาร้องเพลงอ่ะ
เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักทุกคนนะฮะ ก็
โดยเฉพาะพี่เลี้ยงใช่ไหม
โดยเฉพาะพี่เลี้ยงน่ารักมากเลยครับ
ระวังอกหักนะบอกไว้เลย
โอเค
เดี๋ยวให้ร้องเพลงต่อ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
คู่เรานี่ไม่มองเราเลยมองกับพี่เลี้ยง
เออคู่เราอ่ะ
แม่โมโห
ยิ้มอยู่นั่นเลยใช่ไหมเออ
ยิ้มอยู่อย่างเดียวคนเดียว
อ่ะครับ คุณ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อผมชื่อเจรัมนะครับ มาจากประเทศนอร์เวย์นะครับ แล้วก็คืออ่าผมได้ได้ข้อมูลมามาจากอ่าแม่ชีแก้ว ผมเป็นลูกศิษย์ครับเขาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับผมแล้วทีนี้เขาแนะนำให้อ่าโรงเรียนนี้นะครับ คือเอ่อพระอาจารย์เอ่อธนมก็คือ เขาบอกว่าโรงเรียนนี้เจรมต้องไป มันมันก็ได้เรียนชีวิตอะไรเงี้ยแต่ก็ผมก็เอ่อคิดว่าจะแบบคอร์สเดียวคือเกี่ยวกับกระดูกแล้วทีนี้จะผมผมจะไปอุบลราชธานี แต่ว่าผมมาวันที่สองแล้วไอ้ก็แบบถูกใจแบบโอ้โหแบบอยากเรียนต่อด้วยนะครับ รหัสชีวิตด้วยนะครับ ผมก็แนะนำมาว่า ผมรู้สึกมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คือพลังในในตัวผมก็เป็นคนละคนละอย่างกันเลยนะครับ อธิบายไม่ถูกครับ แล้วก็ทุกอาจารย์ที่นี่ด้วยก็สอนให้เราเก่งมากเลยด้วย สอนให้แบบดีมาก แล้วก็สตาฟแล้วก็ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ด้วยก็มีเมตตาสูงมากเลย ขอบคุณมากครับทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
สาธุ
มีมีมีคำถามจากข้างบนค่ะ เดี๋ยวเห็นสสเปกสเปก
Speak ได้ดอยดอยดอยดิอะไรนะดัตอะไรนะนอร์เวย์นอร์เวย์นี่
ภาษานอร์เวย์
ภาษานอร์เวย์ใช่ไหม
A little bit.
Hei, jeg heter Jon Egil Ramsvik, eh, og denne skolen er en utrolig fin skole. Og han munken heter eh, Thanom. Og den skolen her er en utrolig fin eh, mulighet for å lære seg eh, kiropraktor, og, og hvordan man skal lære livet, og lære hvordan og, og mange ting som man kan lære her på helse. Og eh, jeg anbefaler denne her skolen her på det sterkeste. Og det er noe av det beste jeg har opplevd noen gang i mitt liv. Så denne skolen her er utrolig bra. Tusen takk.
โอเคขอบคุณค่ะ
นอร์เวย์นี่อาตมายังไม่ไปถึงอะไรนะแสงเขียวอาตมาเลยต้องปรารถนาไปสักรอบหนึ่ง
กราบนมัส
อ๋ออ่ะอีกอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ
ตอนแรกที่มาเรียนมีปัญหาเรื่องเสียง
ครับ
ที่หู
ใช่
แล้วพอพระอาจารย์ช่วยดึงกระดูกที่หูเมื่อวันก่อนรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้การได้ยินเสียง
ครับ คือผมก็ ครั้งแรกที่ผมมามาเรียนใช่ไหมครับผมก็บอกบอกพระอาจารย์ทนมว่าผมมีปัญหากับหูผมมาที่นี่เพื่อหูนะครับ แล้วทีนี้ก็ มันก็ได้เอฟเฟกต์เขา เขาทำให้ผมนะครับผมผมก็ได้ยินได้ยินนิดเอ่อเรียนเรียน ได้ยินเสียงดีขึ้นนิดหน่อยนะครับผม มันหายากจริงๆที่แก้ได้ปัญหาแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมก็ผมก็ขอบคุณมากครับพระอาจารย์ด้วยนะครับสาธุ
โอเคแสดงว่าดีขึ้นได้ยินเสียงก็มีรู้สึกนะคะ
กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็พี่เลี้ยงทุกท่านที่ พยายามให้ความรู้แล้วก็วิชาผมว่าวิชา ทุกทุกทุกแขนงที่ให้มาแล้วคือมันเป็นอีกความคิดหนึ่งที่เราได้สัมผัสแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันสามารถไปต่อยอดจากสิ่งเดิมที่เรามีอยู่แล้วก็ไปดูแลเพื่อการรักษาคนที่แบบ บางทีเงินมันก็ไม่ใช่จุดตอบสนองความรู้สึกแต่การกระทำและการที่พี่เลี้ยงให้มาเนี่ยผมว่ามากกว่าสิ่งที่เราได้เสียไปเราก็คือให้ไปไม่ใช่เสียไปคือที่เราให้ไปเพราะว่าความรู้พวกนี้ที่อาจารย์และพี่เลี้ยงเต็มใจให้เราเนี่ยรู้สึกดีแล้วก็เพื่อนพี่ๆที่เขาการอบรมเป็นกันเองกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกลับมานิดนึงค่ะอ่ายังไม่ได้บอกชื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมถึงเอ่อมาเรียนที่นี่ได้คะ
คือจริงๆแล้ว
มีอะไรโดนใจมา
อ่าอ่ามีอะไรโดนใจมาก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกก็คือผมจะติดต่อมาแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นยังบวชเป็นพระสงฆ์อยู่แล้วก็ไม่สามารถมาได้เพราะว่าความคิดของผมคือว่ามันไม่สะดวกเวลาเราเป็นพระสงฆ์และเรามาทำงานนี้มันจะได้บางทีมันอาจจะไม่ได้เต็มที่ก็รอจนสึกรอจนสึกสึกออกมาแล้วก็ประมาณเมื่อกุมเมื่อมันมกราติดต่อมาแล้วรอบหนึ่งเลยมีเหตุที่มาไม่ได้ทีนี้ก็นู่นเลยครับคนนู้นเลยครับ
คนคนไหนคะ
คนนั้นแหละครับพี่มน
พี่มนใช่ไหมคะ
รอบที่บอกเขามาเธอต้องมาโอเคก็คือมาพอได้เรามาร่วมเราก็ได้สัมผัสสิ่งที่มันดีๆกลับมาครับอ่าแล้วผมชื่อเอนะครับมาจากราชบุรีนะครับ มีอะไรก็ติดต่อกันได้เพราะว่าบางทีเราคือเป็นพี่เป็นน้องเป็นแขนงเดียวกันแล้วเนี่ยเราเราไปอยู่ต่างจังหวัดเจอคนนู้นคนนี้ที่มีอะไรที่ไม่เข้าใจโทรปรึกษากันได้แนะนำกันได้ครับแล้วก็ยังไงยังไงเพื่อพี่เลี้ยงอะผมไม่ตามอยู่แล้วครับ
ตามอยู่แล้วนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะอ่าคนต่อไปค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะเจ้า เจ้าชื่อไม้มาจากพะเยานะเจ้า รุ่นที่สามเจ้า ประทับใจที่นี่เจ้า ฮื้อความรู้ ฮื้อทุกอย่าง ถึงแม้วันจะไม่เวลามาวันเดียววันนี้แต่ก็คุ้มค่ามากเลยเจ้า ได้ทุกอย่างติดใจถ้ามีโอกาสจะมาช่วยอาจารย์เจ้ามาทวนอีก ขอขอบคุณแม่ครัวและพี่ๆน้องๆทุกคนมีน้ำใจซึ่งกันและกัน อบอ้อมอารีเนาะเจ้าเนาะ เป็นสิ่งที่ประทับใจมาก ขอบคุณเจ้าบ่เคยปะที่ไหนเลยเจ้า ขอบคุณเจ้าพระอาจารย์
เจ้าขอบคุณเจ้า แซ่บนักเจ้า มาคนต่อไปค่ะ
กราบนมัสการและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆครับและศิษย์พี่ทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายธนพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อดาวนะครับ ก็มาเป็นคนจังหวัดสระแก้วนะครับ ได้มาย้ายมาอยู่เชียงใหม่นะครับ ก็ได้มาทำอาชีพเกษตรกรทำนาทำไร่นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพแขนขาหลังนะครับ ก็คือมันเจ็บมันปวดก็ได้มี มีหมอที่อยู่หมอที่อยู่ก็ได้ทำการรักษาแล้วก็แนะนำให้มาให้มาเรียนจัดกระดูกกับพระอาจารย์นะครับ เพื่อจะได้แบบมีความรู้และดูแลคนในครอบครัวหรือว่าดูแลชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ขอก็คือหมอนันนะครับ ก็คือก็ก็ขอขอบคุณหมอนันด้วยนะครับ ที่เป็นศิษย์พี่ที่นี่นะครับ ก็ได้แนะนำให้มานะครับ ผมก็มีความประทับใจมากคือแต่ก่อนผมเป็นคนหลังโก่งหลังงอนะครับ ก็คือตั้งแต่จัดกระดูกมาเรื่อยๆก็ทำให้หลังดีขึ้นหลังตรงนะครับ แล้วก็สุขภาพ โดยเฉพาะล่าสุดที่ผมแขนแขนเจ็บนะครับ แขนคือเจ็บมาเป็น สามสี่ เดือนมาได้อาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยงที่ที่วิสันนะครับ ก็คือจัดให้ แล้วก็คือหายครับไม่เจ็บ แต่ว่ามันคือกล้ามเนื้อยังระบมอยู่ ซึ่งต้องรอกล้ามเนื้อให้มันหายมันก็คือก็หาย ก็คือความประทับใจก็คิดว่าจะนำความรู้ที่ได้สัก สี่ห้า ท่าที่ที่เรียนมานี่จะไปช่วยพี่น้องที่อยู่เกษตรกรด้วยกันนะครับ ที่เขาปวดแข้งปวดขาปวดหลังจากการทำงานหนักครับ ขอขอบคุณอาจารย์ที่สั่งสอนและศิษย์พี่ที่ดูแลควบคุมกำกับขอบคุณครับ
โอเคค่ะรู้รู้สึกจะโดนตีมือบ่อยขาหักใช่ไหมคะ
ครับกราบนมัสการอาจารย์ถนอมนะครับ แล้วก็สวัสดี หมอพี่เลี้ยงทุกๆคน สวัสดีชาวหนุ่มสาววัยสิบสี่ทุกท่านครับผม
รีบรับแล้วนะเราอ่ะเห็นสิบสี่ทุกท่านนะ
เดิมทีผมเป็นคนจังหวัดนครพนมนะฮะ ผมมาทำงานที่เชียงใหม่ปีสามห้า แล้วก็ได้ตรวจงานทางเชียงใหม่ จะอยู่บนรถค่อนข้างเยอะ แล้วหลังผมแข็งมาก ผมก็ได้ส่งมือปืน คือลูกชายผมมาเรียนรุ่นสิบแปด แต่ก็ไม่นวดให้พ่อเลย
อ่ะแล้วไปไหนอะคะ
ก็ตอนนี้หนีไปทำงานที่กรุงเทพนะฮะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อฤทธิ์ครับผม
ชื่ออะไรนะ
รัตระวีฮะ
รัตรวี
ที่มาคู่กับครูพิงนะฮะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฤทธิ์ฮะ
อ๋อชื่อลิฟ
ใช่ครับ
อ๋อเรียนแล้วไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยฮะ
ตัวผอมๆใช่ไหม
นวดให้เขาครั้งเดียวเลิกเลย
โอเคเดี๋ยวพ่อมาเรียนเองโอเคค่ะเรียนเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
เลยเลยพอดีพอดีว่ามีเวลามามาทานข้าวกับพี่วินัย ซึ่งรู้จักกับพี่วินัยมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่วินัยก็ชวนบอกว่าว่างไหม ก็พอมีเวลาถ้ามีเวลาก็ไปเรียนกับอาจารย์ถนอมเพราะอาจารย์เพราะพี่วินัยก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ถนอมนะฮะ ก็เลยมาเรียนแล้วก็ได้มาเจอ วัยรุ่นสิบสี่ทุกคนเลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
เหลือสิบสี่ใช่ไหมเหลือสิบสี่
สิบสี่ครับผม ตอนนี้ยังหมออ้อมยังค้างผมอยู่นะครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเจอกันหลังไมค์นะคะค่ะ
ครับ ครับได้ครับได้ครับ
ที่รับสองเคสแล้วนะคะที่รับ
ครับ เป็นและต้องขอขอบคุณ พ่อครัวแม่ครัวนะฮะและขอบคุณอาคารสถานที่ที่ได้ ทำให้ได้มีความรู้ในครั้งนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่น้องร่วมชะตากรรม ในที่นี้ นะครับซึ่งมา ร่วมกันแบ่งปันชะตากรรมด้วยกันโดยการจัดกระดูกให้พวกเรานะครับ ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะทุกคนถ้าไม่เจ็บป่วย จะไม่มาเรียน นะครับแล้วก็ไม่ไปช่วยเหลือคนอื่น ส่วนผมได้คำแนะนำมาจากคุณรังสรรค์นะครับหรือเขาเรียกกันว่าอาจารย์มือต่อ นะครับให้แนะนำมาหลายรอบแล้วครับแต่ผมไม่มีเวลา นะครับเวลาของผม ปล่อยไปกับการสอนคนตัดผม นะครับพอถึงเวลาขึ้นมาผมก็เลย เอาจริงเอาจังเมื่อหลังโควิดนะครับซึ่งผมต่อ ตอกเส้นมา แปดสี่ห้าสี่นะครับก็มาเรื่อยๆงูงูปลา ครับมาก็มา ก็มาสำเร็จได้ก็ เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับปีสองปีนี่เอง ก็เลยผมก็เลยนึกว่าการเรียนแค่นี้มันไม่หยุดหรอกครับ คนที่มาเรียนตอกเส้นและมาเรียน จัดกระดูกนะครับจากพระอาจารย์นี่ถือว่ามีบุญนะครับ มีบุญนะครับ ผมรับรองได้ครับคุณที่ได้ทางนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเราคิดดีทำดี นะครับทุกคนมีประโยชน์ครับสุดตรง ตอกเส้นครับผม
โอเคค่ะ
กราบสวัสดีพระอาจารย์ถนอมและศิษย์พี่ทุกคนและเพื่อนๆรุ่นครับผม ผมมาจากกาฬสินธุ์ก็เขี่ยๆไปไปมาๆก็ไปเจอเอง แล้วก็ได้มาเรียนนี่แหละครับผม ครับ
แล้วแล้วเป็นไงคะได้อะไรบ้างคะ
อ๋อได้หลายอย่างครับไม่เคยเรียนอะไรเลยแต่ว่า ได้หลายอย่างอยู่
อ๋อได้หลายอย่างนะคะเจอเจอหมออ้อมตีมือไปกี่รอบแล้วคะเนี่ย
ครับ สองรอบมั้ง
สองรอบโอ้โหจำได้เลยนะคะแต่ละท่าเนาะอ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับครับ ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะ ตีพลักค่ะตีพลักนะคะ ครูเก่าอ่าเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะก็ เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มาหลายปีแล้ว เริ่ม เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าได้ยินชื่อเสียงพระอาจารย์ในในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าของหนูเนี่ยเมื่อก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรียนไคโรแพคติกที่กรุงเทพ แล้วก็อาจารย์ ระดับระดับอาจารย์เป็น ที่จบไคโรแพคติกที่อเมริกาท่านก็บอกว่าเนี่ยพระอาจารย์ถนอมเก่งเก่งมากอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะเรียนแล้วก็ติดตามพระอาจารย์ตลอด เขาบอกว่าเรียนใน YouTube ก็ได้เราบอกไม่ฉันจะต้องเจอพระอาจารย์เท่านั้นแล้วก็ ปีหกสองก็ได้มาเรียนพระอาจารย์ ซึ่งที่นี่ทำไมถึงกลับมาบ่อยๆบ่อยมากจนพระอาจารย์เบื่อที่หน้า <laughs> ค่ะก็ที่นี่คือ ไม่ใช่แค่การสอนจัดกระดูกในความรู้สึกตัวเองค่ะก็คือเป็นที่ชาร์จแบต ของหนูด้วยค่ะ
เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะก็แล้วก็ เวลาเราเป็นเราทำกับร่างกายคนทุกวันแล้วก็เวลาเราเจอหมอเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขายังไม่มีความรู้ในเรื่องของจัดกระดูกเนี่ยก็จะแนะนำให้เขามาเรียนกับพระอาจารย์โดยที่แบบ อยากจะให้เขาได้ได้ช่วยคนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ผู้เป็นอาจารย์ แล้วก็ทุกรูปทุกนามนะที่เป็นญาติธรรมทั้งหมดทั้งมวลนะซึ่งเรามาเจอกันในครั้งนี้นะมีแต่ผู้ที่เป็นผู้ให้ นะและเราก็จะให้โลก ให้กับทุกชีวิตจิตวิญญาณให้กับทุกรูปทุกนามไปตลอดกาลนะ แม่ชีอยู่ที่วัดร่มโพธิธรรมจังหวัดเลยค่ะ เป็นคนนครราชสีมาค่ะแต่ได้ไปบวชกับครูบาอาจารย์ที่นู่น อ่ะก็อยู่ได้มาสิบเอ็ดปีก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับทางโลก นับว่าวาระที่ได้มาที่นี่มันเป็นวาระนะของพวกเราที่จะได้ช่วยกันนะช่วยสังสารวัฏนะไปพร้อมๆกันทั้งทางโลกและทางธรรม นะแม่ชีไม่ได้คิดว่าจะได้มาเรียนหรือได้ จะมายุ่งอะไรแบบนี้นะแต่ว่า ด้วยเห็นพระคุณเจ้าท่านมีเมตตามหาเมตตานะช่วยกับทุกรูปทุกนามนะ ทั้งทางโลกและทางธรรมทำให้นะแม่ชีมีใจที่เปิดกว้าง มากขึ้นและเรียนรู้ทั้งสองอย่าง นะแต่ก่อนเราไม่เอาทางโลกเราก็คิดว่าเราจะเอาทางธรรมแต่เพียงอย่างเดียวจบตามดับตามนิพพานตามเฉพาะตนอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พอได้มารู้จักครูบาอาจารย์ทำให้เรากว้างนะกว้างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนะเราจะนำพาทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณจบตามดับตามนิพพานตามไปพร้อมๆกับพวกเรา นะ ด้วยเจตนานี้ก็เลยได้มาสานต่อ แล้วก็ต่อไปแม่ชีก็จะได้มาหลายรูปหลายนามช่วยกันจำ เอาไปช่วยนักบวชนะหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่ไม่มีโอกาส จะมา ข้างนอก หรือบางรูปบางนามท่านก็จะไม่ค่อยได้มานะก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ได้ช่วยครูบาอาจารย์นะ ทุกรูปทุกนามที่ผ่านมานะ ด้วย เป็นลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าแล้วเราก็จะได้เอาความรู้นี้ไปช่วยครูครูบาอาจารย์เช่นกัน พร้อมกับ ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่อยู่ ร่วมสังสารวัฏเดียวกันนะเพราะฉะนั้น เป็นวาระที่ ดี มากๆเลยค่ะเหมือนกับถึงวาระแล้วที่เราจะได้มาร่วมใจกันนะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันทั้งทางโลกและทางธรรม และ ที่ได้มาอยู่สองสามวันที่นี่ทำให้เห็นว่าผู้ที่อยู่ที่นี่ ทั้งภาคหยาบทุกรูปทุกนามและภาคทิพย์เป็นผู้ที่มีจิตใจดี มีบุญมีใจกุศลทุกคนนะรู้จักแบ่งปันรู้จักให้แล้วต่อไปเราก็จะเป็นผู้ให้กว้างขวาง ตาม เจตนาของพระคุณเจ้าถนอมที่จะนำพาพวกเราสู่สังสารวัฏนี้ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นนะ ถ้าได้ ตามท่านอย่างที่ท่านสอนไม่มีเจตนาที่หมกเม็ดในจิตเลย ก็จะได้เป็นไปดังที่ท่านเป็น เพราะฉะนั้นท่านเป็นครูครูบาอาจารย์นะถ้าเราพร้อมที่จะน้อมตามเจริญรอยตามเราก็จะปฏิบัติธรรมอย่างที่พระองค์ได้สอนไว้ นะเพราะฉะนั้นแม่ ชีมาที่นี่นะในวาระนี้แม่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่บังเอิญนะเหมือนกับเรามาต่อยอดทางเบื้องบนที่ได้ส่งเรามาเพื่อที่จะ สามารถให้เรานะถ้าท่านให้อยู่เราก็อยู่ต่อไปมันไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่ปีอะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละถ้าเรามีประโยชน์ต่อโลกต่อสังสารวัฏท่านจะเก็บเราเอาไว้ในสังสารวัฏนี้แน่นอนนะแม่ชีก็เลยฝากทุกรูปทุกนามนะถ้าอานุภาพอันใดอันบังเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวล นะก็ขอให้ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ทุกรูปทุกนามให้ได้มีส่วนในการจบกรรมดับกรรมนิพพานตามไปพร้อมๆกันทุกรูปทุกนามเทอญสาธุ
อ่ามี
สาธุสาธุ
มีมีข้อคำถามอีกหนึ่งข้อคำถามค่ะคุณแม่ อ่าวันก่อนที่พระอาจารย์ดูรหัสชีวิตให้นี่เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงจะเรียนต่อไหม
อ๋อ จะเรียนต่อค่ะเพราะว่าการที่แม่โอบโปรดไปทุกจังหวัดตอนนี้แม่ก็ ต่างประเทศไม่ค่อยได้ไปไปลาวไป อะไรอย่างนี้แหละค่ะนอกนั้นก็จะอยู่ในจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทย ก็จะได้ เมื่อเวลาไปแก้วาระกรรมหรือบอกญาติโยมที่กำลัง มีวาระกรรมกำลังใช้กรรมอยู่นะเราหรือว่ากำลังทุกเวทนาอยู่เราสามารถที่ ถ้าเกิดได้เรียนรู้รหัสชีวิตนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่าแต่ก่อนแม่อยู่ทางธรรมแม่ไม่ได้เรียนรหัสชีวิตแต่แม่จะเข้าใจว่าทุกคนที่โดนส่งลงมา ไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือวันตกฟากวันที่เรามาเกิดเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องเกิดมาใช้อะไร นะ ถ้าเกิดว่าเรานอกเหนือไม่ได้ก็คือตามเวรตามกรรมต้องเป็นตามนั้นเพราะฉะนั้นรหัสชีวิตน่าเรียนนะแต่เราจะนอกเหนือพวกนี้ได้อย่างไงเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะนักบวชหรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมันสามารถที่จะพลิกและผ่านไปได้ มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่าที่ผ่านมา แม่เป็นกระดูกทับเส้นอยู่สี่ปีแต่แม่ก็ไม่ไม่ยอมละทิ้งการทำงาน ด้วยอานุภาพที่เห็น แม่ก็ไม่ได้ไปนวดหรือไปทำอะไรกับใครนะก็ได้แต่น้อมว่า บุญกุศลอันเกิดขึ้นนะจากการตรงต่อสัจธรรมที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ ขอให้ทุกรูปทุกนามที่ได้อาศัยอยู่ในกายหยาบร่วมกับแม่ไม่ว่าจะเป็นปากขอเส้นด้ายหรือโรคร้ายหรืออะไรก็ตามนะ ก็ขอให้ได้มีส่วนกันทุกๆบุญเพราะเราอยู่ในร่างกายเดียวกันเราต้องขับเคลื่อน นะถ้าตรงไหนบั่น